ไหว้พระเสร็จแล้วค่ะ รับแป้ง
มื้อนี้ปวดหัวบ่
เฮงเฮงปังปัง
ปวดหัวจนว่าแม่งกูสิตายบ่ว่า ซุมื้อบ่ปวดหัวเด้มื้อนี้คลิกไปคลิกมาเนาะตั้งแต่ตื่นขึ้นนอนมานำทางก็บ่หลับปวดหัว
เศร้าไปบัดนี้
<coughs> บ่
อืม
ไข้มันไข้อยู่แต่ว่ามันปวดหัวมันบ่ไข้
ไข่ก็มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง
โอ้คือมีเงินออกรถแต่ว่าอาม
โอ้ย เงินนำอ้ายนั่นล่ะ
บ่อึดเงินแท้แฟนคลับหลายติ
อืม
มื้ออื่นเช้าอ้ายขี่ขึ้นให้แหน่เด้อ
อืม
รถอยู่ไสล่ะ
อยู่ข้างรถอ้าย
เอารถแล่นติบัดนี้
บ่
คันออกมาแล้วก็ต้องเอารถแล่นนี้เพราะว่ากะซั้นมันสิบ่มีประโยชน์ส่วนมาก
จอดได้ซื้อๆบ่ได้เด้ว่าติ
สลับกันน่ะนะ คัน
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ
รุ่นนี้ยังล่ะ รุ่นนี้ยังฮะ
ซิต้า
โอ้ คอร์ส
มาเด้อพี่น้องมาฟังลำเด้อมื้อนี้เด้อคนเป็นตาหลายเป็นตาหลายเพราะว่า คนปูสาดบักหลายเดินบักกว้าง เฮาก็บ่ได้มาทางนี้จักเที่ยเนาะโดนๆเที่ยเฮาก็
เดี๋ยววันที่ 1มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์หยังอีก
เอาเซอร์ไพรส์สคริปต์พิเศษแล้วเนาะ
โอ้ยเข้ากลุ่มแม่พี่น้องขนาดเข้ากลุ่ม
เข้ากลุ่มสคริปต์พิเศษ
เข้ากลุ่มเด้อจ้ามีเซอร์ไพรส์
ยังลูก เอามือนี่เลย
มีเซอร์
แต่ว่าเอาให้มันดีแล้วแต่บล็อกกิ่งบล็อกกึ่งนี่ยังเรียบร้อยไป
เงาะจากสวนจากแม่หน้าเฉลียงครับ
โอ้ครับ
เออขอบคุณหลายๆเด้อแม่นะเฉลียงอย่ากินนะเพราะว่าปวดหัว
มันมี หมก กินได้อยู่ดอกมันเก็บมาจากสวนเลย
บ่ผิดติบักงอบักงอมันผิดได้อ้าย
เอาบัดมึงคือบ่ผิดจ้ะ
<laughs> เอาข่อยบ่ได้ไข่เนาะ <laughs> ข่อยบ่ได้ปวดหัวคือเจ้าเนาะ มึงเนี่ยปวดหนักมึงเนี่ยถือไปแล้วเฮ้ยเขากินน้ำหน่อยนี่ <laughs> นะกินยาแล้วก็เศร้าจ้า
เดือน นี้มีหยุดยาวอยู่ดอกเดือนนี้มีหยุดยาวอยู่
<laughs>
19ถึง19 20 21 22
เลิศขอบคุณค่ะ
โอ้ยอยากหยุดลายถอด